ว่ามันตายแล้วผัดยังเหลือข้างอยู่ สมหมู่มันเสนียดป่าอาต้องนำข้าต่อไป
ถูกต้องไหมคะ
สืนไปไว้ต้องเสียท่าที่เขา ถ้าไม่เฮาเสียแผนได้ขอบของนครกวง ละจังว่าสาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้ดวงของข้า เคมิกา ลุงทาง สู่
ฮะ
ไม่อย่าง
ไรจังว่าสาธุเด้อ
โอ้ย เว้ยจักว่าเป็นหยังเนาะ
เดี๋ยว เอาไหม มันบ่ถือขี้ ตั้งใจ
และจังว่าสาธุ เด้อ
เอา โอ้ยนอ จักว่าเป็นหยัง
ของหีของเมือง
อ้าว
ตุนตุนไปทางดี วันเถอะ
หนี
จังสี่กับมีเนาะ
หนี
ฮะ
ถอยออกมาได้เลย
หนีไปญี่ปุ่น
ถอยออกมา มันเป็นการเป็นงานไหม
เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดน้ำไปล่ะ
บางนี่ที่
อยู่หันละอยู่ซื่อๆคือแขวทั้งๆเนี่ย ไอ้โลกได้สาเอียง ขันด่างกองทั่วแผ่นดิน
นี่นะ
เอา
หัวใจฉีกขาดเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจเมื่อผู้สาวมีใหม่ เขาจากไปเพราะใจกะลอน หลอกให้หลงเสือตัวไอแคนแต่น้องงามงอนวิบาฟ้าแลบสุดแสนสะอ่อนเจ้าสาวปลายแดง คือตำแหน่งเธอ จากแดนอีสานกันดานพระถิ่นหนุ่มนาชาวดินเข้าสู่เมืองหลวงหวังขาแรงงานเก็บเงินเสี่ยงดวงไปขอพุ่มพวงนางสาวนาแป้นดีคำมันสัญญาก่อนได้ลาจากน้องนางรับปากสิเป็นคนดีรออายคนเดียวจะนานกี่ปีหวังรวมชีวีบ่มีเปลี่ยนแปลงอายเก็บความฝันนันดนเข้ากรุงเป้าหมายที่มุ่งรอไม่นานคำแพงเก็บคำสัญญาเติมหักเติมแหงหัวใจกล้าแกร่งงานหนักบอกกลัวพอถึงวันนี้ทั้งบ้าน โทรมา โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  พอถึงวันนี้ทั้งบ้านโทรมาอายซ้ำเป็นบาพอว่าคำแพงจะเข้าวิวาเป็นเจ้าสาวป้ายแดงมือนี้งานแต่งอดีตแฟนของ เรา เป็นหยังเจ้าจังมาตัวต้มพี่เฮ้ยเป็นหยังเจ้าจังมาตัวต้มพี่หลอกให้หนีจากบ้านบ่นานมือกับเปลี่ยนไป สัญญาไว้จังลืมไล่ได้ง่ายหลอกให้ทั้งบักอายมุมเสืออยู่ผู้เดียวหวานคนเปียวเจ้าปัดลืมแต่ความมองหอดบ่เลี้ยวมามอง อายซ้ำตา อายอย่าหลงเจ้า
บทกวียังอินออย เสียงลำอ้อยกำลังบานองค์ผู้บานไตทศตอนอีทานบ่มีสา โอ้ยนับแต่พันญาติหน่อยนางสนมได้ไก่ห่าง โอ้ยได้น้อยเขมิกาเอกอ่างเทวีแก้วเสื่อนผาไทย กำจัดนอนบ่อนใส ขับไล่คุณตีกาลักคบหาใช้ชิดเสพสมอารมณ์ใคร ตัดเหยื่อใยกุมารน้อยลูกกับเมียพวกไฟต่ำ เดี๋ยวนี้ใจขึ้นน้ำเอกภพทอนั้น ทุกวันมือ บ่ซื่นบานเด นอน ใน ยามนี้ ระยะนี้ เอกภพปากเป่าเป็นเงาเงาหน้าบ่ซืน เมื่อคืนเท้าเลนมหอดห้องมาแล้วปัดเลนขึ้น บ้า แปลกเหลือเกิน เมื่อคืนเอกภพ วิ่งมาหอดห้องบรรทมของเรา พอมาถึง เอกภพกระเลนกลับขึ้น มันช่างน่าแปลกเหลือเกิน บ่ได้ เราต้องตามตัวเอกภพ มาคุยมันรู้เรื่องในวันนี้ อ้าว
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ตามสบายเถิดลูก
เสด็จพ่อเอิญเอกภพมามือนี้เสด็จพ่อมีเรื่องอันใดกันพะยะค่ะ
เอกภพ
พะยะค่ะ
เมื่อคืนนี้เจ้าแลนมาหอดห้องบรรทมของพ่อ พอมาถึง ตัวเจ้ากระแลนกลับขึ้น พ่อเบิ่งเจ้า เอกภพลูกชายของพ่อ หน้าตาบซืนบานเลย เจ้ามีเรื่องใดขับแค้นในใจ บอกพ่อมาเมื่อเกินนะลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เสด็จพ่อจงฟังผมเบา แล้วคิดให้ทวนที อัน
อันยังลูก
คือว่า
เดี๋ยวก่อน
ว่าอย่าง
เดี๋ยวก่อนเสด็จพี่
เสด็จแม่
หยุดก่อนเอกภพ
เคมิกา
ได้เวลาขึ้นเฝ้าต้องรอเขมิกาก่อน บอกควรทำแบบนี้ มาถามลูก2 ต่อ 2นะเพคะ
เคมิกา ภาษาเรื่องที่นี่เจ้าก็จมไว้ไว้ สิตีพ่อเจ็บไพ่บนมันแนวแน่นอน ภาษาพี่เรียกตัว ของเอกภพมาคุย ว่าลูกเป็นเงาเงาเศร้าๆ พี่ผิดสังเกตก็แค่พี่ถามลูกซื้อ
เสด็จพี่ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของเอกภพหรอกเพคะ เคมิกาต้องขอโทษพระองค์ด้วยนะเพคะ ที่โมโหจนเกินไป เพราะว่าเคมิกาน่ะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจะมากราบทูลเสด็จพี่นะเพคะ
จะมีเรื่องใดอีก
พี่เอ้ยว่ามันเบิดน้ำเสียนเวียงวังสิเฮืองห่วง ว่ามันเบิดเสนียดหายผัดมาพ่อเรื่องบดี คือตอนนี้อนงนาถกับปีกา
อนุนานเป็นยังกัน
มันยังมีชีวิตคิดกับบทมือมัน
เฮ้ย
มันมีบริวารล้นเตรียมพ้นมาสู่ต่อ กำเนิดเพชรสิขาพอ หวังของราชพระบาทเจ้า
กำเนิดเพชร
ให้สมแค้นที่ไรนี้ เสด็จพี่ยาซาให้เฝ้าฟังไปเตรียมการ เตรียมเอาพ้นทหารไปปราบม่านอีเมียน้อย มันค่อยผ่านค่อยจอง ของบัลลังก์ยึดอำนาจยาสีมัวนางนิ่ง ในตอนนี้หากวุ่นวาย พี่เอ๋ย เสด็จพี่เพคะแค่มิกล้าคิดว่าตอนนี้น่ะเสด็จพี่จะต้องจัดเตรียมไพพลทหาร ไปปราบกบฏพวกเอียนนองหนัดให้มันตายสิ้นเลยนะเพคะ
ปาดโทปาดโท มันสังหารกา ถ้าแข่งกับสงคราม มันยามศักดิ์ศรีเราขืนปล่อยไปบ่มีได้
แม่นละพะยะค่ะ
บักขุนตีกา บักอำมาตย์ทรยศ มึงบังอาจมาก มึงกล้าท้าแข่งสงคราม กับพญาไต่ทศ เดี๋ยวมึงก็รู้ เคมิกา
เพคะ
ถ้าเช่นนั้น พี่สิเตรียมไพพ้นออกศึกชโย
พะยะค่ะ
เราขอฝากท่าน ดูแลเคมิกา และเอกภพลูกชายของเราด้วย
โอ้ พระองค์หมายถึงว่า จะบ่ให้หม่อมฉันเดินทางไปด้วยแต่เสหม่อมฉันดูแลภายในเวียงในวังดูแลพระมเหสีเขมิกาแม่นบ่พะยะค่ะ
แน่นอน เรื่องนี้ตัวของเราออกศึกเอง
พะยะค่ะเหนือหัว เว้าเรื่องการดูแลพระมเหสี การดูแลพระโอรส พระองค์ว่าต้องเป็นกังวลเลยถึงบ่แม่นคำสั่งขององค์เหนือหัวหม่อมฉันก็ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วบัดนี้คันพระองค์บ่อยู่หม่อมฉันสิเที่ยวออกเที่ยวเข่าเที่ยวเป็นหูเป็นตาตรวจนอกตรวจในตรวจภายนอกตรวจภายในบ่ให้มีเรื่องมีเล่า อันใดเลยพะยะค่ะ
เราดีใจที่สุด ถ้าเรากลับมา เราใส่รางวัลของเจ้าอย่างงาม
โอ้รับด้วยกล่าวพะยะค่ะ แต่ว่า
เคมิกา
เพคะเสด็จพี่
พี่ฝากดูแลลูกชายของเราด้วย
ได้เลยเพคะ
พระองค์อย่าลืมพะยะค่ะ มีดดวงนี้เฮ็ดจากเหล็กไหลพะยะค่ะ ฟันบาทเดียวบ่ต้องฟันถึกข้อกะขาดลัดแล้วพะยะค่ะเหนือหัว
เราขอบใจเจ้ามาก
ขาบอกขุนดีกาให้มันตายเลยนะพะยะค่ะ
มันลงดี
พวกนี้มันเป็นจอมกบฏพะยะค่ะมันไปซ่องสุมมันคิดว่ามันจะกลับขึ้นมา คาฮอดพระองค์ผู้นี้พะยะค่ะเฝ้าคามันตายแล้วพะยะค่ะ
เดี๋ยวมันก็รู้ ทหาร เตรียมไปพ้นออกศึก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เดินทางปลอดภัยนะเพคะเสด็จ
โดยสวัสดิภาพนะพะยะค่ะ
เชิญเด็ดเลยเพคะ เด็ดเลยเพคะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะพะยะค่ะ เดินทาง
สำเร็จเพคะสำเร็จเลยเพคะ
ตายแล้ว
หงา
พี่ชโยคะ
มา พี่สิดังแท่นตำแหน่งของมันเอง
หงา
ว้าย แม่น้อมแม่น้อมดูนี่ก่อน
เฮ้ย บึง
หงา
คือบ่
เหมาะสมกันเหลือเกินเพคะ
มาเหมาะสมกันแท้
เดี๋ยว มึงซ้อมเอิ้นกูองค์ราชาชัยโย
องค์ราชาชัยโยเพคะขอหลายบังฮะ
บ่แมน องค์ราชาชัยโยทรงพระเจริญ
องค์ราชาชัยโย ทรงดับเพคะ
โอ้ย ปาดคอมึงเดี๋ยวนี้ดิ
ว่าจังไหนก็ลืม
องค์ราชาชัยโยพระมเหสีเขมิกาทรงพระเจริญยิ่งยืนนั่น
ขอให้องค์ราชาชัยโยพระมเหสีเขมิกาจงยั่งยืนนานขึ้นสวรรค์พิ้วเลยเจ้าค่ะ เฮ้ย หงา เฮ้ยมาเป็นตาหนายถึง
แม่นยังอีกบัดนี้แม่นยังอีก
จังไรคือกล้าฝากแนวไว้กับป่าย่าง
เอาจังไหน
ตั้งแต่บ่ฝากเขากับสีกันอยู่คู่มืออยู่
เขมิกา
ยิ้มเลยค่ะ
เจ้าทำได้ดีมาก ทำถูกใจชัยโยที่สุดเลย <laughs> บอกคิดว่าบักพญาไต่ถดมันสิหัวอ่อนมันสิบ่มีสมองขนาดนี้ ตายแน่แม่ให้มันตายกลางทางแน่
พี่ชโย สิมาปล่อยให้มันตายกลางทั้งใดจังใดล่ะคะ
<laughs>
มันบ่ได้ค่ะมันบ่ถูกต้อง
เอาเปียงอ่ะ
เรื่องนี้น่ะ พี่ชโยต้องนำไปฆ่ามันให้มันตาย
โอ้ พี่จะต้องติดตามมันไป
เมนค่ะถูกต้องที่สุด
เป็นแผนซ่อนแผน
แผนซ่อนแผน
มันจะได้ตายเร็วๆ
มันจะได้ตายเร็วๆ
<laughs> ไป
นี่เสด็จแม่พะยะค่ะ ม่อมฉันบ่นึกว่าฝันเลย ว่าเสด็จแม่กับอมาตย์ชโย สิคิดชั่วถึงขนาดนี้ ม่อมฉัน รับบ่ได้พะยะค่ะ
เอกภพ
ยังบ่เข้าใจหยังเป็นหยังอยู่ดิเดี๋ยวนี้
ไปเบากับลูกกันพี่ชโย สิละ มันหัวตะหูมันก็เลยเบายากจักหน่อย เอกภพลูกแม่ เจ้าตั้งใจฟังแม่ให้ดีนะลูก ไหนไหนเรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ถอยหลังเฮาก็ตายอย่างเดียว ที่พ่อกับแม่ทำถูกสิ่งถูกอย่างในตอนนี้ ก็เพื่อเอกภพคนเดียวนะลูก
ถูกต้อง
ลองคิดดูนะ ถ้าหากว่าบักกำเนิดเพชร มันกลับคืนมาทวงสิทธิ์หลักก็ เจ้าจะกลายเป็นหมาหัวเน่า
บ่ได้เดี๋ยวพะยะค่ะเสด็จแม่
ถูกต้องเลยเพคะ ฟังหม่อมฉันนะเพคะ พระโอรสเนี่ยอย่าเป็นคนซื่อบื้อให้ฉลาดแกมโกง อย่าตรงไปตรงมาสิเสื่อมเสียเมืองบ้าน
แม่ละลูก
พระโอรส ฟังที่เสด็จแม่เว้ายอมรับอำมาตย์ชโยเป็นพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเวียงในวังนี้ก็จะตกเป็นของพระโอรสเพียงองค์เดียวนะเพคะ
แม่ละลูกแม่แล้ว
เป็นจังซั่นที่แม่น้อง
เพคะ
แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวังนี้12เป็นของเราเป็นบ่
ถูกต้องเลยเพคะ
แม่นเจ้าค่ะ
เจ้าหัวให้อย่างนี้เบิ่ง
ความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันเพคะ
เอาเกี่ยวกันกับพระโอรสบ่บัดนี้
เกี่ยว เอาผ้ารถกะทิเป็นไงเป็นโตเป็นเบิ่มหนากะทิง่ายๆคือหนากันกับหนาพอ
โอ้
ฮ่าฮ่า
ไงเราดีบ่
ดี
รอบ่
รอ
ผู้สาวหลายบ่
บ่
เมียง
เพราะว่าสิมีตั้งแต่ผู้บ่าวเขามาหา
<laughs> โอ้มึงพูดดีมากๆเลยมือนี้
ขอพระไทยเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นกูขอเนี่ยเด้อ
เลื่อนตำแหน่งให้ม่อมฉันจ้า
ขอแขวไปเฮ็ดบักบินหมาเนี่ย
ก็อุ้ย
เตรียมตัวตาย
โอ้ยอย่าว่าเรื่องแขวท้อแต่อมไว้ป่านนี้มันก็เฮียอยู่
ตามนั่นนะเพคะ
ถ้าจังสัน เราสิทำตาม แม่นมและก็เสื้อฟังเสด็จแม่
เสด็จพ่อน้ำลูกเสด็จพ่อด้วย
เสด็จพ่อน้ำลูกเสด็จพ่อน้ำเสด็จพ่อน้ำลูก
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อนำพะยะค่ะ
เฮ้ยเสด็จ
เสด็จป่าน้ำเนี่ย
เอาละ
เอาว่าให้มันน้ำแน่ว่าให้มันน้ำหามันตายตาหลับ
ว่าให้มันนะ
เสด็จป่าน้ำ
เอ้ย ขี่ขาน้ำเนี่ย
พอใจไป
พ่อใจแล้ว
อยากได้หลายตำแหน่งแท้
ความสับสนมันวนเกี่ยว อโลภาแนวเดียวและใจเดียวมาทางแม่
ดีไหมคะ
กิเลสใหญ่ในดวงแดง ติดกระแสเลือดลายเสือลายให้ลูกแม่โกง
พ่อกะโกงลูกพ่อกะโกงลูกพ่อโกงน้ำ
เพื่อแม่เราดีเอง
โสตกลงทั้งตามเรื่องบอกเครื่องใจ นิสัยใหม่
บ่ว่าให้เว้ย
เอกภพ ต้องเป็นใหญ่ติดตามไปเด้อพี่น้อง
แน่นอนที่สุดเลยลูก
ถ้าคอยจ้อง แม่นต่อไป เด้อพี่น้อง
เดี๋ยว โตโกงมันจะต้อง มีลูกเสดิร์ด
เสด็จ
มันต้องพิสดารมองลงจะต้อง แตกต่างจากพระเอก
แบบใดล่ะพะยะค่ะ
เอาลงไหม
ติดตามไปเด้อพี่น้อง ถ้าคอยจ้อง แม่นต่อไป เด้อพี่
โอ
น้อง้
เป็นตะพระเอกไว้เอาตั้มสุ บาเบิงขุนตั้มเจ้า ฮะโอ้บ่มีไม่เอาบ่ว่า เบิงมา ว่าเบิง ติดตามไปเด้อพี่น้อง
ติดตามไปเด้อพี่น้อง
โอเย่น้ำเนื้อโอเย่บัดสุดท้าย
โอ้โห เย่
ว่าคือป้ามาหึงว่านั่นลูกเอา
ดี
ไป
ว่าไหมว่าไหม
มากยายบึง
ตามแผนตามหน้าที่ของไผของมัน ลมหนาวพัดมาน้ำตาหล่น หนุ่มอุบล คือทอดผู้สาว อำนาจเจริญคนดีบัดนี้ลืมข่าว ไปหลงผู้บ่าวปล่อยอายทิมละบอ ครั้งหนึ่งเคยซึ้งในดวงใจสาวคนไข้เมืองอำนาจเจริญเข้าพรรษาแม่เพียนเคยเที่ยวเดินงานทุ่งศรีบุญใหญ่เมืองอุบลท่ามกลางคนเป็นแสนสองเราจับมือถ่ายรูปคือเป็นสัญญาหัวใจอัพลงเฟซขึ้น status ทางไลน์น้องฮักอายคนกดไลค์ชื่นชม มาบ่สมแต่นอคำเบา หลงลืมเขาหรือจังใดบอกแน่2 เดือนผ่านเฟซไลน์เจ้าบ่แล ผ่าน1 ปีผู้สาวอายบ่แค่คำว่าหักอายแท้เจ้าลบทิมแต่ตอน ใด พรรษาแบบเวียนมาไข่พรรษาแบบเวียนมาไข่กอดหัวใจของอายยังห่วงบางพวงคนเดียวตอนนี้คือนี่นะไปอยู่ใส่นี้สู้ไม่บอกไงในคนนุ่มอุบลยังทนรอเจ้า คืดน้ำผู้สาว อำนาจเจริญ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้กล่าวถึงพระบาทเจ้า พญาใหญ่ไต่ทศได้หลงกลเมียหลวงลวงใส่พวกไพ่กลัว เอาทหารมาพร้อมพัดหนีไปดันเดียวหย่อนใช้โยคนเขียวว่างแผนผ่าพอพญาพี่น้อง
เดินตามทางจนเมื่อยลา ถึงกลางป่าพนาสนพ้นทหารติดตามก็เล่าหายบ่เห็นซ้ำโอ้ยทำให้โมโหเพิ่มโกธาเครียดแข็ง โอ้ยเดนอเป้งเสียงไปออกเอินตะโกนห้องพองศูนย์ พระองค์คิดว่าบุญ เครื่องคุณพระไทยหลายตายเป็นตายโสยอมพร้อมทุกยามได้มาแล้ว มาถึงกลางป่าพ้นที่นัดหมายพอดี ใส่ล่ะ กองทัพของบุคคลตีกา มึงพักกันซุกหัวใส่กัน เราพญาไต่ทดมาถึงเรียบร้อยแล้ว ถ้ามึงแน่จริง มึงออกมาเลยบอกขุนตีกา บอกขุนตีกา มึงอยู่ใส่กัน บอกขุนตีกา อ้าว
<laughs> เอ้ย ไอ้พญาไตรโทษ แถวนี้มันบ่มีขุนดีแห้งดีกาทั้งใดดอกเว้ย มันมีแต่โจร พวกกูคือโจร250เว้ย
เราคือโจรรถมีเดียเฮ้ย
<laughs> กิจวัตรประจำวันของพวกเราก็คือหาออกปน ปนไปตะพึดตะพือ ปนเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ขวางหน้า มือไหนบ่ได้ออกปนกินเกลือกับหวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม <laughs> ปนเอาฮอดเสื้อผ้าฮอดกิบปักผมปนฮอดนมอยู่มือเด็กน้อย
ป้นหอดก้อยหอดกาบติดตังติดนกหงได้มือละเศร้าติดผู้สาวได้มือละลอยติดเด็กน้อยได้มือละพันติดนกกระดันสามโตพ่อตาติดไก่ปลาได้พ่อลาแปลงเศร้าเถาะเมื่อยวะ
<laughs> โอ้โห มึงนี่ ลำอะไรมึงก็ไม่เกรงใจนักดนตรีเอาซะเลยนะมึงนี่
อ้าวก็เราต้องการโชว์เสียงสดๆอย่าง
อ้าวโชว์สดๆไม่ต้องเอาดนตรีเอา
ใช่ ผ่านแล้วก็ผ่านไป
มึงไม่ผ่านไม่ได้
น้ำเสียงนี้มันคุ้นหูเราเหลือเกิน
มึงลำก็ได้
เหมือนคนใกล้ตัวของเรานี่หว่า
ลำกาลสินธุ์ลงลูกคอสูงสูงนี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่